ใช่เหรอ หลัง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 เต็มเลยหลังเต็มเลย เอาอำนาจ มันลงช้า มีกี่ตัว เฮ้ย มันเล่นไม่เป็น โอ้โห เกินไป มันจะมีคนข้ามไปอยู่เหรอ กำลังไป แล้วใครมาจอดรถตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ เฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เออ เฮ้ยมีคนขับไอ้นั่นอะไรวะเครื่องบินเครื่องบิน ได้ยินเสียงเครื่องบิน นี่นี่นี่ข้างหน้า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 ขวามือขวามือเห็นปะ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว โอเคผ่าน <laughs> ถามว่าห่วงเพื่อนไหมไม่ห่วงเลยฟาร์มของเฉย เฮ้ย ไม่มีรถนี่ชิบหายแล้วเนี่ย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เฮ้ยสองสองสอง เฮ้ยระเบิดกลับมาเฉย โอ้ยเอ้ยโยนระเบิดไม่เข้าสักลูก อุ้ยไฟ จังหวะเมื่อกี้คือระเบิดไปเข้าสักลูกไอ้เวียนเอ้ย บ้านน่าจะมีเฮ้ยมีคนวิ่งอยู่บนเขา เฮ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะ เมื่อกี้เห็นสองตัวนะ เอ้าตัวเดียวนี่ว่ะ เมื่อกี้เห็นยังไงเป็นสองตัววะ ไม่มีคนไม่มีคนมาได้ บนเขา สโมกว่ะ ไม่ได้ ตรงนี้ ดาว
Watch out!
เฮ้ย มีตัวชิดแล้วมีตัวชิดแล้วใกล้ๆเลย
Watch out! Watch out!
อุ้ยเหี้ยปรับนัดเดียว
Watch out!
มาชุบเพื่อนก่อนได้ปะ มันบวกกันอยู่อะ ชุบก่อนชุบก่อน เดี๋ยวฉีกมุมเล่นให้ อยู่ตรงกล่อง airdrop มีตัวหนึ่ง วิ่งเข้าวงก็ได้ไหมนะดูว่ายังไง ข้างบนน็อกเราตัวหนึ่ง ดันเลยก็ได้ดันเลยก็ได้เดี๋ยวขับรถไป ดันออกอ้อมซ้ายไปอ่ะต้องไปตัวนี้นะเพราะว่าน็อกอยู่ มีตัวมันสนใจผมอยู่วิ่งขึ้นมาเลย หมดปะ สวย เหลือสองตัว มีรถบักกี้อยู่ข้างบนอยู่ด้วยวะ เฮ้ยมีหน้ากูหน้ากูหน้ากูอยู่นี่อยู่ นี่
Watch out!
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
มันวิ่งอ้อมมาอยู่ อยู่หลังต้นไม้ หมด เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านอยู่ในวงเหรอ ใช่บ้านอยู่ในวงเฮ้ยเหี้ยอยู่นี่ โอ้โห 3K มหาศาลแม่งทักมันตั้งแต่กลางเกม อ้าวได้ MVP ได้ไงวะ ชุบเพื่อนเหรอ3 ครั้งเลยเหรอ